วันนี้ผมก็ไปตามเก็บนะ เก็บไปตามเก็บรุ่นนี้มาเลย รุ่นรวยรุ่งเรืองนะครับ ไปตามเก็บมาเพิ่มมาไว้สะสมนะ เดี๋ยวขอแกะ นี่นะครับ รุ่นรวยรุ่งเรืองนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ รุ่นรวยรุ่งเรือง ตามเก็บมาสองลุ้น จริงๆแล้วผมก็ลุ้นมาแล้วล่ะครับ ก็ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดง ลงยาส้มนะครับ เลข หนึ่งเก้า แล้วก็ นี่ก็เป็นเนื้อทองแดง ลงยาเหลืองนะครับ เลขหนึ่งสี่เก้า นี่มันเลยเรามา โอ้โหชมตัวเหรียญกัน ลงยาส้มกับเหลืองนะครับ ไอ้จริงแล้วผมว่ามันก็ลงคล้ายๆกันนะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับ นี่ โอเคนี่ลงยาส้มเพื่อนๆเอ๊ะใช่ปะวะ อ่าลงยาส้มครับ เดี๋ยวนี้ลงยาส้ม นี่ยังยังอยู่ในซีนเดิมๆนะครับนี่ สวยๆแบบนี้เลย นี่เขารันหมายเลขอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อน นี่จะตอกเป็นน่าจะตอกเป็นดอเด็กนะเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะเดี๋ยวจิบกล้องมาส่องให้ดู เดี๋ยวชมตัวเหรียญกันไปก่อน เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันทีหลัง ก็รุ่นนี้นะครับเพื่อนนะไปหามาเก็บกันไว้นะครับ ใครมีกำลังนะครับก็เก็บเนื้อมันบนนะ ส่วนผมไม่มีกำลังครับผมไล่เก็บเนื้อล่างหมดครับขอให้ลงยานะฮะเป็นงานหน้ากากแบบนี้ผมก็ไปไล่เก็บมาหมดนะครับ โอเคสวยสวยงามมาก เดี๋ยวผมหยิบกล้องมาส่องให้เพื่อนได้ดูกัน โอเคมา เดี๋ยวมาดู ใบหน้ากัน อันนี้ผมไม่ได้ตัดซีนนะผมจะ ส่องให้ดูแบบนี้เลยนะครับอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเพื่อนนะ แต่ก็ ก็พอเห็นนะ ดูโดยรวมนะครับดู ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ เส้นสายดูเสือครับเสือสองตัว เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับ ดูครับผม ยันคมๆแบบนี้ ไม่เก็บได้ไงครับผม มีตังค์อยู่ สองพัน ก็ซื้อไม่ได้แล้วนะครับ รุ่นแรกที่ออกมานะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่สองนะครับ ตอนนี้ก็ใครที่เก็บไม่ทันรุ่นแรกนะครับ เก็บรุ่นสองไว้ก็ได้นะครับ ผมก็เนี่ย ผมก็ไปตามเก็บรุ่นที่สองมา รุ่นแรกผมก็ไม่มีเหมือนกัน เพราะมันก็ไม่ไหว เราไม่มีกำลังขนาดนั้นนะครับ ผมก็ตามไปเก็บรุ่นแรกไม่ได้ ผมก็เก็บรุ่นสอง เดี๋ยวมาชมเหรียญที่สอง ลงยาเหลืองกันครับ นี่ลงยาเหลืองครับ ก็จะมองใบหน้าไม่ชัดเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันอยู่ในซีลนะครับ ผมไม่ได้แกะออกมานะ ผมยังไม่ทันได้เอาไปเลี่ยมไว้นะครับ ผมจะเก็บพระไว้อยู่ในซีลให้มันอยู่สภาพเดิมๆนะครับ เป็นมากับผู้สร้างยังไงก็ให้มันเป็นอยู่อย่างนั้นนะครับ นี่นะครับเลขเนื้อทองแดงลงยาเหลือง เดี๋ยวมาชมด้านหลังครับ รุ่นแรกของเขาที่เขาทำออกมาก็แตะไม่ได้แล้ว นี่นะครับเขาจะตอกว่าดอเด็กนะครับ ตอกดอเด็ก ลานหมายเลขอยู่ตรงนี้ โอเค สวยๆแบบนี้เลย ลงยาส้มกับยาเหลือง อันนี้ลงยาส้ม สวยๆแบบนี้ ไปหามาเก็บกันไว้เพื่อนๆ อนาคตดีนะครับรุ่นนี้ รุ่นแรกก็เนื้อด้านล่างแบบนี้ก็ประมาณ สามพัน อัพนะครับ เนื้อด้านล่างแบบนี้นะ รุ่นแรกของเขาที่เขาทำออกมานะ สามพัน อัพแล้ว อันนี้ก็เป็นรุ่นที่สอง รุ่นที่สองเนี่ยก็จะตาม จะตามรุ่นพี่ไปแน่นอนครับ อนาคตดีแน่นอนรุ่นนี้นะ อนาคตดีแน่นอนรุ่นนี้ ผมก็มีอยู่อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ที่ผมไปไล่ แต่ว่าผมก็เก็บไว้ใส่ซองแบบนี้อย่างดีนะครับ ห่อไว้เลยแบบนี้นะฮะ ห่อไว้เลยแบบนี้นะ เพื่อเก็บเนื้อ เนื้อของพระนะครับ ให้อยู่สภาพเดิมนะครับเพื่อนๆ ไม่ให้เสียนะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับผม